โครงการจิตสำนึกรักเมืองไทยนะครับ เริ่มปีห้าสอง ผมมีส่วนร่วมโครงการตั้งแต่ปีห้าสอง ห้าปีเต็มๆที่อยู่ในโครงการมา เริ่มคลุกคลีมา จากภาพที่เห็นไม่ว่าจะเป็นความก้าวหน้าโครงการ ผลสำเร็จที่ได้รับ ถึงผลสำเร็จเลยก็ว่าได้ เราตั้งใจให้โครงการนี้เป็นโครงการที่สอนเด็ก ครั้งแรกแนะนำเด็ก แต่สุดท้ายแล้ว เราคิดกลับไปว่า ให้เด็กมาแนะนำผู้ใหญ่ดีกว่า เพราะว่าเด็กวันนั้นเมื่อห้าปีที่แล้ว ตอนที่ผมอยู่จนวันนี้ปีที่สิบถึงเวลานี้แล้ว เด็กปีนั้นวันนี้เป็นผู้ใหญ่แล้วครับ ผมเชื่อว่าเข้าสู่สังคมแล้ว และพวกเขาอะแนวคิดคงไม่เปลี่ยนไปจากเดิม ในการมองสังคมเชิงบวกที่จะเห็นดีๆให้กับสังคม ประการสำคัญคือ สังคมได้รับอะไรหลายอย่างจากโครงการนี้ อย่างน้อยก็รับเยาวชนที่มีแนวคิดที่ดีกลับสู่สังคม และแนวคิดของเขานั้นหลายอย่างเนี่ยกลับมาสอนผู้ใหญ่ ครั้งหนึ่ง ประมาณปีที่สามที่สี่ ผมถูกพวกเขาสอน ให้มองสังคมว่าสังคมมีความเป็นจริงอย่างไร แล้วนำความคิดเขาไปพูดต่ออย่างไรว่า ผมใช้คำว่าเด็กสอนผู้ใหญ่ ให้ผู้ใหญ่กลับมามองเด็กว่าเด็กคิดอะไรกันบ้าง แล้วความคิดเขาเป็นความคิดที่ใสสะอาด ที่ดีครับเชื่อว่าโครงการนี้ สิบปีที่ผ่านมาเป็นโครงการที่มีคุณค่ากับสังคมอย่างยิ่ง ยืนยันว่ามีดีจริงๆและเชื่อว่า ต่อจากนี้ไปโครงการนี้คงอยู่ต่อไป และสร้างสิ่งที่ดีให้กับสังคมให้พวกเรา พี่ๆที่ผ่านโครงการนี้ไปแล้วคงได้เห็นน้องๆที่เข้ามาใหม่ ได้เห็นคลื่นลูกใหม่ที่เข้ามาสู่โครงการ แล้วดูไปว่า เมื่อสิบปีที่แล้ว ตอนพี่ๆวันนี้เป็นน้องวันนั้น คิดอย่างไรทำอย่างไร และวันนี้พี่ๆคนนั้นก็คงคิดเหมือนเดิม เป็นการสร้างจิตสำนึกที่ดีให้กับสังคมตามคำที่เราว่ากันว่า จิตสำนึกและเมืองไทยขอบคุณครับ